ทุกคนดื่มกาแฟไหมมาชิมกาแฟกันก่อนตอนเช้าๆ ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าใครที่อยากจะรู้เรื่องของ Storytelling ต้องติดตามคลิปแบบนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้จะมาแสดงให้เห็นการแข่งขัน แล้วก็มาดูกันว่าใครจะชนะ ใครจะแพ้ ใครจะรัก ใครชอบ ใครเชียร์ใคร Storytelling เป็นพื้นฐานที่สำคัญ ที่ทำให้คุณก้าวหน้าประสบความสำเร็จ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นพนักงานนะฮะคุณต้อง Storytelling เป็นต้องเล่าเรื่องเป็นผู้ใหญ่ก็จะเห็นคุณค่าของเรา หรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายขายแน่นอนที่สุดครับ จะทำอย่างไรให้ลูกค้าโดนใจชอบใจคุณแล้วก็ตัดสินใจซื้อสินค้าจากคุณก็ Storytelling อีก เพราะฉะนั้นนะครับ ตอนนี้เรามาดูเทคนิคต่างๆนะฮะของการแข่งขันชิงเงินรางวัลสูงทีเดียวถึง 105,000 บาท ตอนนี้เราเดินมาจนถึงนะครับ ทีมที่ 6 ละว่าทีมที่ 6 เขาทำอย่างไรบ้าง เขามีเทคนิคอะไร เพื่อเราจะนำมุกของเขามาใช้ใน Storytelling ของเราบ้าง ไปติดตามชมครับ ทีมที่ 6 ครับ
คุณเคยโดนเทไหม ซื้อสินค้า แต่ไม่มีแม้แต่การสอนการใช้งาน ส่วนบริการหลังการขายเหรอ อย่าหวัง
มาค่ะ มารู้จัก Innovative Instrument กัน แล้วคุณจะลืมปัญหาที่คุณเคยเจอมา
Audio Jungle.
ผมนี่ ก่อนที่จะมี Innovative Instrument เนี่ย ผมทำงานเกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์มา 2 บริษัทประมาณ 16 ปีทีนี้ในระหว่างที่ทำอยู่นั้นเนี่ยช่วงปลายเนี่ยมามองในสิ่งที่คิดว่า มันถึงเวลาและมันได้เวลาที่ เราจะให้อะไรกับภาคส่วนภาคงานทางด้าน อาชีวอนามัยและความปลอดภัยในการทำงาน จึงลาออกจากบริษัทเครื่องมือแพทย์ แล้วก็มานั่งเริ่มต้นทำเกี่ยวกับเครื่องมือทางด้านอาชีวอนามัย จุดประสงค์นี่ก็คือว่าในยุคนั้นเนี่ยความรอบรู้ของคนที่ทำเครื่องมือทางด้านนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีไม่มาก ฉะนั้นมันเป็นโอกาสที่เราจะ หยิบฉวย แล้วก็เอาโอกาสนั้นเนี่ยมาทำคุณประโยชน์ให้กับ ทั้งลูกค้าสังคม แล้วก็ที่สุดเลยก็คือมีงานให้กับน้องๆได้ทำ นะที่เปลี่ยนรูปแบบไป ครับ อันนี้คือเป้าหมายหลักที่ว่าการที่ อยากมี innovative ขึ้นมาอย่างไง อันนั้นคือจุดที่ ก่อประกายครับ
ณตอนนี้เนี่ยผมเองเนี่ยดูภาพรวมของงานบริการหลังการขายทั้งหมดของบริษัท Innovative ครับผมแน่นอนครับในเรื่องของการบริการเนี่ยเราเองมีความตั้งใจและมุ่งมั่นนะครับที่จะให้ลูกค้าเนี่ยได้รับบริการทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เราอยากจะมอบให้ในเรื่องของการบริการโดยมุ่งเน้นเรื่องของประสิทธิภาพ เรื่องของความเชื่อมั่นเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยได้เครื่องมือได้รับบริการ หลังการขายอย่างของเราอย่างดีที่สุดครับผมในส่วนตัวแล้วเนี่ยการให้เนี่ยเราเองไม่ได้นึกถึงว่าลูกค้าเป็นคนอื่นคนไกลลูกค้าคือคนที่เหมือนเป็นญาติเป็นพี่น้องเป็นมิตรของเราดังนั้นการให้ของเราเนี่ยเราดูแลแบบครอบครัว ปรารถนาที่จะให้ลูกค้าได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ความพึงพอใจนะครับเป็นสิ่งสำคัญความละเอียดทุกขั้นตอนในการให้บริการเรามุ่งเน้นให้ความสำคัญตรงนี้มากครับ
หน้าที่หลักๆออก invoice เอกสารต่างๆอะค่ะ มองว่า Innovative นี่มีโอกาสที่จะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆอะค่ะ ถ้าในเรื่องของเอกสารก็จะเป็นเรื่องของความถูกต้องความรวดเร็ว ถ้าในเรื่องของสินค้าก็ จะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ การจัดส่งที่รวดเร็ว ยิ่งขึ้น ในส่วนของบัญชีนะคะ ก็ในเรื่องของความถูกต้อง ความรวดเร็วในการออกเอกสารต่างๆค่ะ ก็ support ลูกค้าเต็มที่อะค่ะ ลูกค้าอยากได้อะไรก็จัดทำให้อะค่ะ
สำหรับเรื่องของการศึกษานะครับจริงๆเราต้อง เข้าใจก่อนนะคะว่าเครื่องมือในสมัยปัจจุบันเนี่ยจริงๆนอกจากวิธีการใช้งานที่ถูกต้องแล้วนะครับเทคนิคนะครับการนำไปใช้กฎหมายมาตรฐานเป็นสิ่งจำเป็นมากนะครับเพราะว่าเครื่องมือทุกอย่างนะครับจะต้องมีมาตรฐานและเราจะต้องทำไปใช้ให้ถูกต้องด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนความแม่นยำความถูกต้องและความละเอียดนะครับถือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเรื่องของการให้แน่นอนการให้เนี่ย สิ่งที่เรามอบให้กับลูกค้าได้ก็คือเรื่องของความถูกต้องแม่นยำและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความจริงใจ นะครับเราต้องจริงใจให้ข้อมูลที่ถูกต้องให้วิธีการที่ถูกต้องเพื่อที่ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะนำเครื่องมือเราไปใช้ได้อย่างถูกต้องและเป็นประสิทธิภาพมากที่สุด
Solution นะครับในมุมมองของผมเนี่ยผมมองว่า สิ่งที่เรามีตอนนี้นะครับ ในมุมของ Innovative เนี่ย เรามีบุคลากร ที่มีความเชี่ยวชาญ ประกอบกับเครื่องมือ ที่เรามี ครอบคลุม โดยที่เรามองถึงพื้นที่ที่ลูกค้าจะเจอปัญหาส่วนใหญ่ ก็ง่ายๆเลยครับ3พื้นที่หลักๆภายนอกอาคารก็คือปัญหาสิ่งแวดล้อม ภายในอาคารพวกออฟฟิศสำนักงานก็คือเรื่องของคุณภาพอากาศภายในอาคาร แล้วก็พื้นที่เฉพาะอย่างเช่น clean room หรือว่าพื้นที่ในการผลิต นะครับฉะนั้นพื้นที่ทั้ง3พื้นที่เนี่ยเขาจะมี ลักษณะของปัญหาที่แตกต่างกัน ฉะนั้นการที่ เสนอแต่เครื่องมืออย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ได้แก้ปัญหาของลูกค้าได้ตรงจุด ผมก็เลยมองว่าสิ่งแรกที่เราทำได้ก็คือการให้ solution ให้วิธีการแก้ปัญหาให้วิธีการที่เหมาะกับพื้นที่ และ ตอบโจทย์ด้วยเครื่องมือที่เข้ากับพื้นที่นอกอาคารในอาคารแล้วก็พื้นที่เฉพาะอย่าง clean room การให้นะครับ ผมว่าการให้ที่มันมีประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือการให้ด้วยใจ การที่เรามองหลายๆอย่างมองปัญหาของลูกค้า ด้วยใจมองมาจากข้างในเนี่ยเราจะเข้าใจปัญหาของลูกค้าได้ลึกซึ้งมากกว่า และพอเราสามารถเข้าใจถึงปัญหาที่ลูกค้าเจอเนี่ย เราสามารถที่จะแนะนำ วิธีการแก้ปัญหาได้ตรงจุดและลูกค้าสามารถประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้งงบประมาณและก็เรื่องของความยั่งยืนที่เขาจะไม่กลับไปเจอปัญหานั้นอีกผมมองว่าจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญมากครับ
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่านับตั้งแต่วันที่ผมได้เริ่มเข้ามาทำงานที่ Innovative เนี่ยเมื่อ 11 ปีที่แล้วนะครับ มีอยู่คำคำหนึ่งที่ผมได้ยินนับตั้งแต่วันแรกก็คือ ตอนนั้นเป็นคำขวัญของบริษัทก็คือ นวัตกรรมทันสมัย ใส่ใจลูกค้าพัฒนาบริการ คำว่านวัตกรรมทันสมัยเนี่ย เราถูกซึมซับมานับตั้งแต่วันนั้น เราตั้งใจที่อยากจะเป็นผู้ที่ส่งต่อนวัตกรรมใหม่ ๆ ให้กับลูกค้า โดยที่ นวัตกรรมนั้นๆเนี่ยสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้
การให้สำหรับเจ๊อีกก็คือ การที่ลูกค้าต้องการสิ่งไหนเราก็ให้ตามที่ลูกค้าต้องการ หรือลูกค้าเกิดปัญหาเราก็สามารถแนะนำให้ลูกค้า โดยการแก้ปัญหาให้ลูกค้าจนลูกค้าพึงพอใจค่ะ
คือมันก็เหมือนกับเวลาเราถามเด็กว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร แต่ละคนก็จะมีความฝัน ของแต่ละคนว่า ด้วยศักยภาพของเขาเนี่ย แล้วก็ด้วยความฝันของเขาเนี่ย เขาอยากจะเอาความฝันนั้นไป เติมต่อเติมแต่งอะไรสำหรับผมก็มองแล้วว่าพอหลังจากที่ผมเริ่มก่อตั้งแล้วก็ตอนนี้ก็มีการปล่อยให้ พวกคนรุ่นหลังเนี่ยเข้ามาดำเนินการแต่สิ่งที่ผมต้องมองในใจก็คือทำยังไง ที่จะช่วยผลักดันอยู่ในรูปแบบของ บริษัทมหาชนอันนั้นคือสิ่งที่ผมมอง นะแล้วก็หวังถ้าผลักดันได้ ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ทุกวันนี้เนี่ยเราสังเกตว่าสินค้าหรือเครื่องมือที่เราขายเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือที่ช่วยให้ เขาได้รอดพ้นจาก ทั้งพยันตรายทั้งสิ่งที่เป็นมลพิษต่างๆอันนี้เราถือว่าเราช่วยให้เขาเนี่ยรอดพ้นนะครับก็โดยการตรวจวัด โดยการป้องกัน ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่การให้ไม่มีที่สิ้นสุด การให้เนี่ยคือความสุข มันสุขทั้งสองฝ่าย นะครับ ให้เนี่ยคนให้เนี่ย ภูมิใจที่ได้ให้ แต่คนรับเนี่ยเขาจะดีใจที่ได้รับ สิ้นสุดไหม ตราบใดคน ต้องบอกว่ามนุษย์ยังมีลมหายใจอยู่ มันไม่มีความสิ้นสุดนะครับ มันต้องให้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้คือ ถ้าถามว่าการให้เนี่ย มีสิ้นสุดไหมมันไม่มีสิ้นสุดนะ จนกว่าต้องบอกว่าหมดลมหายใจแล้วก็เราให้อะไรใครไม่ได้แล้ว นะแต่ก็อย่างว่าขณะที่ก่อนจะหมดลม อย่างผมเนี่ยผมก็คือให้ ผมบริจาคร่างกายให้กับ ทางโรงพยาบาล เอาสิ่งที่ ให้เข้าไปเนี่ยทำประโยชน์อื่น ครับอันนี้คือคำว่าให้
ก็สนุกดีนะ สนุกดี แต่ว่าประเด็นคืออย่างนี้ เนื่องจากวิชานี้มันเป็นวิชา Storytelling คือการเล่าเรื่อง นะการเล่าเรื่องคือการร้อยเรื่องเนี่ยสำคัญ ข้อที่ 1 ข้อที่2เนี่ยถ้าให้ตัวละครแต่ละคนเนี่ยมาพูดอ่ะ คือการร้อยเรื่องก็เลยงงว่าเอ๊ะมันจะร้อยเป็นเรื่องยังไง เข้าใจความหมายมันกลายเป็นว่าเป็นสปอตอ่ะ คนนี้พูด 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 เพราะฉะนั้นเองเนี่ยอันนี้แยกคลิปได้เลย แต่ละคนมีอิสระของตัวเขาเอง แต่ Storytelling เนี่ยเวลาเราดูปุ๊บเนี่ยเราไม่สามารถแยกคลิปได้นะ เวลาเราแยกคลิปก็คือเอ้ยมันจะตัดหัวตัดท้ายมันก็ดูไม่สนุกอ่ะก็เข้าใจแต่อันเนี้ยสามารถแยกคลิปได้เลย แต่ละคนก็เป็นคลิปนะอันที่หนึ่งที่เราบอกว่าเนื่องจากวิชานี้เป็นวิชา Storytelling ข้อหนึ่ง ข้อที่2เนี่ยสมมติว่าถ้าเรายิงสื่ออันเนี้ยออกไป commercial ออกไปตลาด คือเกรงว่าคนดูเขาจะไม่ดูนาน เพราะว่ามันเป็นอันเดี๋ยวแผนกนี้ก็เล่าเดี๋ยวแผนกนี้ก็เล่าแผนกนี้ก็เล่า คือคำถามคือคนดูเนี่ยเขาก็อยากรู้ว่าเขาจะได้อะไรจากการดูตรงนี้อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะ เพราะว่าเวลาคน sense ของการนำเสนอ เราก็จะชอบพูดในสิ่งที่เรามี แต่ลูกค้าก็อยากจะฟังว่าไอ้สิ่งที่คุณมีเนี่ยช่วยอะไรเราได้บ้าง เห็นข้อขัดแย้งไหมฮะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนั้น ประเด็นที่3ที่มองเนี่ยคืออย่างนี้ คือถ้าณวันนี้เรามีมูลนิธิ ประเด็นนี้โอเคเลย แต่เนื่องจาก ธุรกิจอะ กับการให้กับ concept การให้เนี่ยบางทีมันไม่ชัดเพราะสุดท้ายการบริหารธุรกิจก็คือเพื่อผลกำไร เราไม่สามารถที่จะให้ได้ทั้งหมด เข้าใจเพราะฉะนั้นในวันจะเกิดการขัดแย้งเกิด conflict ขึ้นมาว่าคนดูเฮ้ยจริงเปล่าวะอันนี้มูลนิธิหรือเปล่าวะมันเข้าใจความหมายไหมมันก็จะเกิดการขัดแย้งนิดนึงว่า องค์กรเราก็คือทำธุรกิจ เห็นไหมคือเรามีสิทธิ์ห่วงใยได้แต่ถ้าเรายืน concept การให้เนี่ยมันเหมือนกับเรากำลังจะบริจาคเรา donate เราทำฟรีเราอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับแต่ภาพรวมสนุกดีครับแล้วก็อัดได้ดีอ้ออีกนิดนึงคือ เสียงเพลงดัง ข้อที่2คือ jump cut เยอะไปนิดนึงเข้าใจคำว่า jump cut ไหมคืออย่างเช่นเมื่อกี้มีรถกอล์ฟวิ่งมาข้างหลังอยู่ดีรถกอล์ฟหายนะและอีกอันนึงเนี่ยข้อที่3เนี่ยอย่างท่านประธานกวีเนี่ยก็คือสีเนี่ยมันจะ dip ไป dip มา dip มา dip ไปอันนี้ผมเข้าใจว่า อาจจะเป็นศักยภาพของมือถือ หรือซอฟต์แวร์ยังไม่ได้อัปเกรดหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่าเวลาแสงมันเข้ามาปุ๊บสีมันจะเปลี่ยนทันทีเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปอันนี้ต้องระวังมาก นะขอให้โชคดีครับ
ครับ ก็ ดีใจที่ได้เป็นพระเอกในคลิป <laughs> คืออย่างที่ดูแล้วนะฮะ ฉายภาพออกมาเนี่ย ถ้าคนนั่งดูเหมือนที่อาจารย์สุรชัยท่านเรียนนะว่า ยังไม่แจ่มแจ้ง ไม่แจ่มแจ้งมากนะครับ คุณพยายามที่จะ express มาในมุมมองพวกคุณแต่คุณลืมคิดพันหนึ่งว่า คนมองคนดูคนฟังก็ฟังอะไรอยู่ครับแต่โดยทั่วไปแล้ว ก็ถือว่า มีความตั้งใจสูงมากครับโชคดีครับ
ครับ จริงๆทีมนี้นี่ถ้าถามว่าเล่นอารมณ์กับคนในออฟฟิศเนี่ยจะถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับคือคนข้างในเนี่ยดูแล้วจะรู้เลยความตั้งใจเขาต้องการทำอะไรที่ไปพูดถึงแต่ละทีมถึงแต่ละภาคส่วนเล่าตั้งแต่อดีตมานะอันนี้นะครับเห็นว่าก็อย่างที่อาจารย์บอกว่า ถ้าเราจะสื่อสารไปหาลูกค้าเนี่ยมันก็จะยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ว่า เราต้องการจะสื่ออะไรนะครับคือจริงๆผมแอบเสริมให้อย่างนี้ครับว่าถ้าสมมติจะพูดเรื่องการให้ใช่ไหมเราอาจจะต้องมีกิจกรรมหรือจะมีอะไรสักอย่างที่เราให้ทำการให้อย่างนั้นจริงๆใส่เข้าไปในนั้น
คือจริงๆมันมีข้อจำกัดเรื่องเวลานิดหนึ่งค่ะจริงๆมันไม่ได้
ครับ ครับ
insert วิดีโอหลายตัวมาก
อืม
จริงๆมันจะไม่ใช่การพูดที่แบบพูดตลอดจริงๆมันจะมีวิดีโอมีรูปจะพอดีเนื่องจากระยะเวลามันจำกัดมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำแค่ตอนนี้คือมันพอเรายังไม่ได้เติมรายละเอียดใดๆเลย
ครับ ครับ อ่า ครับ นั่นแหละ คืออันนี้ก็เป็นโจทย์ยังไงครับเพราะว่าทุกคนมีเวลาเท่ากันไงเพราะฉะนั้น
อือฮะ
เราก็ต้องวางแผนแล้วก็คัดนะครับคราวนี้มันมีของผมจะมีประเด็นอยู่สักสองสามประเด็นอย่างนี้ครับหนึ่งก็คือผมติดใจตรงแค่ตรงที่เปิดเรื่องมาเนี่ยพูดเรื่องการโดนเท
ใช่
แต่เนื้อหาอะไรกันนะไม่ได้พูดเรื่องการโดนเทเลยแต่ไปพูดเรื่องการให้ มันก็เลยจะดู คือตอนเราดึงเขาเข้ามาคือจริงๆอ่ะผมชอบตอนเปิดนะเพราะว่าตอนเปิดเนี่ยดึงให้คนเข้าไปดูต่อเพราะปกติ คนที่มาดูออนไลน์ดูคลิปเนี่ยมันจะดูประมาณสักถ้าเป็น YouTube เนี่ยจะดูประมาณสัก5วิ ถ้าเป็นพวก TikTok เนี่ย3วิงั้นปัดทิ้งเลยนะเพราะฉะนั้นคุณดึงเขาเข้ามาดูได้แล้วแต่พอดึงเข้ามาเสร็จหลังนั้นไม่ได้พูดเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้างหน้าเลยไปพูดอีกเรื่องนึงแล้ว ก็อย่าง มันจะเป็นบทสัมภาษณ์อ่ะพอเป็นบทสัมภาษณ์ยาวๆเนี่ย ฟังไปอันที่1ฟังไปอันที่2แล้ว หลายคนก็อาจจะอย่างที่อาจารย์บอกจะไม่ได้ฟังต่ออย่างเงี้ยเนี่ยต้องหาวิธีดึงให้คนดูต่อเพราะโจทย์ในการทำคลิปคือเราต้องการให้เขาดูจนจบถูกไหมนะอันนี้ต้องไปคิดต่อนะครับแล้วก็เรื่องดนตรี background อย่างที่อาจารย์บอกไปนะครับแล้วก็ ผมไม่รู้ว่าที่ถ่ายคุณกวีแล้วมีฉากหลังเนี่ยตั้งใจจะให้เห็นฉากหลังหรือเปล่าที่มันมีตัวหนังสืออยู่2อันเนี่ย แต่ว่าถ่ายมาครึ่งเดียวอันแรกถ่ายมาปลายๆอันที่2ถ่ายมาครึ่งเดียวเลยไม่รู้ว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะคือถ้าไม่ตั้งใจก็เอามันออกไปเลยดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ประมาณนั้นแล้วก็มีเรื่องสีที่อาจารย์บอกที่ผมเห็นวูบๆว่าๆเมื่อกี้เลยไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรนะครับแต่โดยรวมถือว่ามีความตั้งใจดีมากๆเลยครับขอบคุณมากครับ
กำลังมาดูวิวนะครับวิวสวยมากอยู่ที่ไหนอยู่ที่เขาใหญ่เพราะฉะนั้นเองถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับที่เราจะมาแบ่งปันกันมาพูดคุยกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจและอย่าลืมนะครับกดสั่นกระดิ่งด้วยคุณจะได้มีข้อมูลข่าวสารมาใช้ในการพัฒนาตนเองครับ